สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมา ชม รายการเนื้อ สาม เค นะครับ สาม เค แล้วก็อัปปาก้าลงยาธงชาติ หน้ากากชุบทองนะครับ แล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับ นวโลหะ หน้ากากชุบเงินนะครับ หน้ากากชุบเงิน ก็ก่อนอื่น ผมจะพาแกะลุ้น เนื้อ สาม เค ก่อนนะครับ สาม เค ซึ่งเป็นรายการรายการจองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับ เราจะได้เลขอะไรแล้วก็ มาชมความสวยงามของเนื้อ สาม เค กันด้วยนะครับผม นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะ แกะกันเลยนะครับ เป็น สาม เค รายการจองนะครับ รายการจอง นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะ เป็นเราจะได้เลขอะไรนะครับ นี่ฮะ รายการจองนะครับ สาม เค จะเป็นโอ้ กล่องค่อนข้างมีปัญหานะฮะ เนื้อ สาม เค นะครับ สาม เค รายการจองนะครับ จะเป็น พ่นทรายนะครับ สาม เค รายการจองนะฮะ จะเป็นพ่นทราย ถ้าเป็นรายการลุ้นจะ พื้นเงาเงานะฮะ จะไม่ไม่ใช่พื้นพ่นทรายนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะ จะได้เลขอะไรนะครับ สำหรับเนื้อ สาม เค นะครับ น่าจะเป็นเลข หกศูนย์เก้า นะครับ ก็ จะมีตอกระบุเนื้อนะครับ จะมีตอกระบุเนื้อเป็น สาม เค นะครับ สาม เค นะฮะ ก็ได้เลข หก หกศูนย์เก้า นะครับ สวยงามครับ สาม เค ก็ถ้าเป็นรายการลุ้นนะครับ เนื้อ สาม เค รู้สึกว่า ทางผู้สร้างน่าจะตอกผิดเป็นเนื้อเป็น สอง เค นะฮะ ท่านใดได้ รายการตอก สอง เค อย่า อย่า อย่าไปตกใจนะครับ อย่าไปตกใจนะฮะ ของท่านจะเป็นเนื้อ สาม เค จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้เป็นรายการ จองนะครับ จะตอกตรงตอกถูกนะครับ จะตอกตรงตอกถูกนะฮะ นี่นะฮะ สาม เค นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ค่อนข้างสวยงามสำหรับรุ่นนี้นะฮะ นะฮะ ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะ นี่นะฮะ เป็นเนื้อนวโลหะ หน้ากาก เงินนะครับหน้ากากชุบเงินนะครับ ดูนะฮะ เหรียญค่อนข้างสวยงามครับค่อนข้างสวยงามนะฮะ ก็เนื้อนวโลหะจะตอกระบุเนื้อนะครับ ระบุเนื้อนอหนูนะครับนอหนูอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมครับ จะตอกระบุเนื้อนอหนูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะฮะ นอหนูนะครับ ก็ ค่อนข้าง สวยงามครับ เนื้อนวโลหะ หน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงิน นะฮะ นี่นะฮะ ดูขอบสันเหรียญนะครับขอบสันเหรียญนะฮะ เหรียญค่อนข้างมีมิติค่อนข้างหนานะครับเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ คมตัวหนังสือคมชัดมากๆนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากๆนะฮะ ก็ เป็นเหรียญที่สวยอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับ สวยอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวมาดูเนื้อ สุดท้ายกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อสุดท้ายจะเป็นเนื้อ อัปปาก้าลงยาธงชาติหน้ากากชุบทองนะครับ นี่ฮะอัปปาก้าลงยาธงชาติหน้ากากชุบทอง การลงยาก็ เรียบร้อยนะครับหน้ากากชุบทองค่อนข้างสวย สวยงามนะครับตัวนี้เป็นเหรียญ รายการจองนะครับ ชุบทองหนุมานด้วยนะครับชุบทองหน้าหลังนะครับ หนุมานชุบทองนะครับ นี่ฮะ ดูฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ รอยต่อหน้ากากนะครับ หนุมานชุบทอง สวยงามเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับตอกระบุเนื้อออ่างอยู่ตรงนี้นะฮะ เลขเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ นี่ฮะดูห่วงนะฮะ การลงยาดูหน้ากากด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ลักษณะหน้ากาก ชุบทอง จมูกโด่งๆนะครับจมูกโด่งๆการลงยาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับการลงยา ค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ ดูนะฮะดูลักษณะห่วงนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามนะฮะผมเป็นรายการที่ผมค่อนข้าง ชอบนะครับ ลงยาธงชาติเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างชอบ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับเหรียญมีมิติค่อนข้างหนานะครับความหนาเหรียญค่อนข้างหนาเลยนะฮะ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพามาชม คลิปสั้นๆนะครับพามาชมความสวยงามนะครับพามาชมความสวยงามของเหรียญ สามเนื้อด้วยกันนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ